แกะออกมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะเป็นเวอร์ชั่นของดอกบัวแต่ว่าถาดนี้สีนี้พาเลตนี้เราได้ลองที่ mm hmm. ชอบเรียบร้อยแล้วดูก็ยังติดอยู่นะคะแต่ว่าถ้าเป็น ถ้าเป็นของเราสีที่หนึ่งเฮ้ย <c oughs> <c oughs> สีสุดมากนี่ลงนิ้วนะเพียงแค่แตะเบาแล้วก็ลู ตรงไหนดีอันนี้เขาเหมาะเป็นประช้อนแล้วก็อันนี้อันที่สนะเราว่าสำหรับเราที่จะใช้เขาเหมาะที่จะเป็น แล้วก็ตัวนี้สองอันนี้นะคะสองสีนี้นะคะเราว่าเขาเหมาะที่จะเป็นไฮไลท์ให้เราว้าวอืมได้แหละ,อะลองสีชัดมากอ่ะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นได้แหละครบและพอและมีแค่หนึ่งใช้ได้ทั้งหน้าเพราะว่าอะไร เรารู้แล้วอันนี้ก็คือไฮไลท์บรัชแล้วก็อายแชโดว์เลิศมากแต่ว่าอ่ามันไม่เหมาะกับการพกแบบไปทุกที่กับเราเพราะว่าอ่าตลับเขาค่อนข้างที่ฉนักแล้วดูชาร์อ่ะคือแบบว่านี้เลยว้าชอ่ะ